โอเค เรากำลังจะเข้าไปสู่ทางเข้าของลานแล้วนะคะ ลานที่นี่จะดูใหม่มากๆเลย ต่างจากลานกวางโจวหรือลานของทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าทางออกหรือตรงไหนนะคะ บริเวณลานของซีอานจะมี patrol คอยคุมกำกับและคอยมองคุณตลอดเวลาค่ะ โซนนี้จะเป็นโซน beginner นะคะสำหรับ มือใหม่ฝึกหัด ลานจะไม่ชันมาก แล้วก็ magic carpet ก็สามารถขึ้นไปได้เลย เตรียมตัวลงมาตรงนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็คือจะพามาดูลานของซีอานนะคะ แล้วที่นี่คือลาน snow ที่ใหญ่ที่สุดในซีอานณตอนนี้เลยนะคะ เดินเข้ามาจากทางเข้าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะคะ ว่าตรงนี้จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ พอเราเหนื่อยหรือเราอยากพักนะคะ ตรงโซนนี้ก็สามารถนั่งพักได้ตลอดเวลา ส่วนสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ใหม่ทำความสะอาดอย่างดีทุกอย่างนะคะ มีทั้งชุดเด็กแล้วก็ชุดผู้ใหญ่นะคะ ทั้งหมด ตรงนี้จะเป็นโซนของ snowboard แล้วตรงนี้จะเป็นโซนของ ski นะคะ สามารถที่จะให้ทุกคนมาดูได้เลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการแบบว่าคุณครูผู้สอนนะคะ แต่จะเป็นแต่ภาษาจีนนะคะ ก็จะมีโซนนี้นะคะ ในส่วนของที่ซีอานจะเด็ดกว่าทุกที่เลยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนรู้เลยว่าที่นี่มี Starbucks ค่ะ แล้วนี้ก็คือ Starbucks ของทางลาน ski ของซีอานนะคะ ตรงนี้เลยก็คือเป็นร้านก็คือจะมีทุกเมนูคล้ายๆกันแต่จะไม่มีเมนูปั่นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ราคาก็คือถูกด้วยบอกให้ค่ะ ส่วนในตัวของบัตรนะคะ ก็คือจะรวมในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ โซนนี้ก็คือหลังจากที่ได้เสื้อผ้าตรงโซนข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นในโซนของอุปกรณ์ snowboard และก็อุปกรณ์ ski จะอยู่ด้วยกันนะคะ โดยจะมีพี่ผู้หญิงด้านหลัง เป็นคนที่เราสามารถที่จะเดินเข้ามาบอกไซส์รองเท้าเขา แล้วก็บอกในเรื่องของอุปกรณ์ที่เราอยากจะใช้ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนคืนของแล้วก็ลงของนะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของล็อกเกอร์ทั้งหมดนะคะ ก็คือมีความปลอดภัยระดับสูง แต่ว่าอาจจะต้องเสียเงินนะคะ วันละ 20 หยวนในการเปิดเช่าล็อกเกอร์ และจะต้องสมัคร WeChat ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำการสแกนบาร์โค้ดตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็จะสามารถทำให้คุณลูกค้าใช้ในตัวของตู้ได้เลยนะคะ 1 วัน 20 หยวนนะคะ มี deposit หรือมีมัดจำด้วยนะคะ เช็คดีๆนะคะ ว่า WeChat คุณต้องมี balance นะคะ โอเคค่ะ พอเดินมาตรงส่วนนี้นะคะ ตรงนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของหวาเป้ยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือมิสเตอร์อีริกนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีเบื้องหลังนะคะสำหรับตัวปั่นเองนะคะ คลิปสวยๆต้องมาจากเขาคนนี้เลยนะคะ ใครที่อยากได้รูปสวยๆหรือว่าวิดีโอสวยๆนะคะ ติดต่อโซนหวาเป้ยตรงนี้ได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าในลานจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เรากำลังจะเข้าไปสู่ทางเข้าของลานแล้วนะคะ ลานที่นี่จะดูใหม่มากๆเลย ต่างจากลานกวางโจวหรือลานของทุกที่เลยนะคะ เข้ามาโซนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถวางน้ำตรงโซนนี้ได้เลยนะคะ หลังจากวางน้ำเสร็จนะคะ อันนี้เป็นโซน beginner นะคะ คือทุกคนสามารถที่จะขึ้น Magic Carpet ตรงนั้นไปได้เลยนะคะ ในโซน beginner ก็คือเดินไปทางนี้ได้เลย โซนด้านหลังจะเป็นโซนที่เอาไว้เล่นในตัวของลานหิมะหรือเล่นห่วงยางเล่นสไลเดอร์ต่างๆนะคะ ใครที่มีลูกเล็กลูกน้อย ตรงนี้น่าจะเป็นทางออกตอบโจทย์ที่สุดนะคะสำหรับลูกๆที่ไม่อยากเล่น snowboard หรือ ski นะคะ โซนนี้จะเป็นโซน beginner นะคะสำหรับมือใหม่ฝึกหัด ลานจะไม่ชันมาก แล้วก็ Magic Carpet ก็สามารถขึ้นไปได้เลย เตรียมตัวลงมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ใคร ฝั่งนี้อยากจะฝากบอร์ดไว้เล่นเหนื่อยแล้ว โซนนี้จะเป็นโซนที่เก็บบอร์ดนะคะ เดี๋ยวปั่นจะพาไปดูกันนะคะ เล่นเหนื่อยอยากพัก ไม่อยากหิ้วบอร์ดไว้ข้างนอก ความปลอดภัยสูงมากๆเลย ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นที่เก็บบอร์ดสำหรับคนที่อยากพัก แล้วก็อยากที่จะเอาบอร์ดไว้ข้างในลานเข้ามาจะได้สะดวกต่อการใส่ไปเลยนะคะ ไปค่ะ ความปลอดภัยในลานมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ จะมี patrol อยู่ทุกที่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทางเข้าทางออกหรือตรงไหนนะคะ บริเวณลานของซีอานจะมี patrol คอยคุมกำกับและคอยมองคุณตลอดเวลาค่ะ โอเคค่ะ เอาไหนไปอ่ะ อยู่อ่ะ ไป ตรงนี้จะเป็นบริเวณของซีอานจันแล้วนะคะ หรือเรียกว่า ลานสำหรับ advance นะคะ เพราะฉะนั้นคือจะเป็นตัว chairlift นะคะ เป็น chairlift วนค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนจะเข้าไปแนะนำใส่ one foot เข้าไปนะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณทางขึ้น chairlift นะคะ เดี๋ยวเราไปนับวิกัน
尊敬的学友您好，乘坐缆车出站前，请拉下木缆，感谢您的配合。尊敬的学友您好，乘坐缆车出站前，请拉下木缆，感谢您的配合。
ตัว chairlift ตรงนี้นะคะ มีความไวมากๆเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะจะเป็น chairlift บนทั้งหมดจะไม่มีตัว Magic Carpet นะคะ Magic Carpet จะมีอยู่ 2 ฝั่งเท่านั้นค่ะ จะมีฝั่งโซน Beginner และฝั่งโซน Park นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าที่นี่ park โหดแค่ไหน สาย park อย่าลืมดูเลยว่า นี่คือความท้าทายของคุณ และนี่คือสิ่งที่คุณจะพัฒนา skill ตัวเองได้ดีขึ้นกว่านี้อีกค่ะ ต้องเป็น ซีอานเท่านั้นค่ะ Advanced Park ค่ะ นู่นเลยค่ะ ยาวๆไปตรงนั้นจะเป็นโซนของ park นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวท่อตัว ramp ทุกอย่างของสาย park คือรวมมิตรอยู่ที่นี่เลยค่ะ บอกเลยว่าสร้างความท้าทายสำหรับสาย park ได้ 100% แน่นอนเลยค่ะ แนะนำคนที่มานะคะในช่วงตอนเช้าๆจะดีมากเพราะว่าตัวหิมะที่นี่จะเละเร็วนิดนึงนะคะ ก็คือช่วงระหว่าง 10 โมงเช้าจนถึงประมาณบ่ายโมงก็คือเป็นช่วงเวลาที่คนเล่นมากที่สุดค่ะ แต่ว่าที่นี่เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงเวลา 3 ทุ่มสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนใครที่ชอบเล่น mogul หรือว่าทางฝั่ง ski หรือว่าฝั่งที่ชอบเล่น mogul เป็นชีวิตจิตใจนะคะ ที่นี่ mogul ก็ปราบเซียนสุดๆเลยค่ะ เพราะมีความยาวแบบว่าครึ่ง slope ไปได้เลยค่ะ mogul ที่นี่มีความลึกชันตามภาพนี้ได้เลยค่ะ ส่วนตัวสาย carving ก็จะหนี mogul นิดนึงนะคะ ยังไม่เคยลองเหมือนกันค่ะ แต่คิดว่าโหดค่ะ แล้วลานตรงนี้นะคะก็จะมีแบบ มีน้อง ski ประปราย แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่เล่นตรงลาน advance ตรงนี้จะมีความเก่งมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือจะเกิดในเรื่องของการชนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยค่ะ แล้วสำคัญที่สุดจะมี patrol อยู่ข้างบนคอยดูมอนิเตอร์ตลอดเวลาว่าใครมีการล้มเกินประมาณสัก1 นาทีเดี๋ยวจะมี patrol ที่ใส่ ski เนี่ยรีบวิ่งลงไปคอยช่วยเหลือทันทีเลยนะคะ ไม่ว่าจะล้มลุกไม่ได้หรือว่าสำหรับใครเป็นมือใหม่ต่างๆ patrol จะคอยดูแลตลอดเวลาจะมี patrol อยู่2คนนะคะ ระบบความปลอดภัยที่นี่สูงแล้วก็ สำหรับตัวปั่นรู้สึกประทับใจมากๆค่ะ เพราะว่าหลายครั้งมากๆที่ปั่นใช้บริการ patrol ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะเขาจะแบบมีโบกมือมีโบกมือแล้วมีฉากโบกมือคนนี้ อ๋อ โอเคครับ 怎么上来了？ไปกันค่ะ นี่คือลาน Advanced Slope แล้วนะคะ Advanced Slope ส่วนนี้นะคะ จะมีตัวที่นั่งน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นต้องแบ่งปันกันนะคะ อันนี้คือบัตรกวางเจานะคะ คือกวางเจาสามารถเล่นได้ 9 ที่ทั่วประเทศจีนนะคะ ส่วนเวลาไปที่ต่างๆนะคะเขาก็จะออกบัตรเฉพาะของเขา อย่างเช่นที่ซีอานที่นี่ก็จะมีบัตรเฉพาะของเขาเป็นอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือเก็บบัตรนี้ไว้ใช้เล่นที่กวางเจานะคะ ส่วนนำบัตรนี้มาเพื่อเอาไปเล่นในทุกที่เลยค่ะ